ถ้าเราเพิ่งจะเพิ่งจะมาจับเรื่องของงบการที่จะมานั่งดูมานั่งแกะทีละตัวมันยาก ให้อาจารย์ลินช่วยเราดีกว่าว่างบออกหมดแล้วสำหรับไตรมาสหนึ่งทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าหุ้นตัวไหนงบดีแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำการบ้านต่อว่าแนวโน้มไตรมาสสองจะเป็นยังไงพูดคุยกันนะคะกับอาจารย์ลินค่ะจาก efin School อาจารย์ลินสวัสดีค่ะ อาจารย์ลินลืมเปิดไมค์ <laughs> ให้อาจารย์ลินส่งเสียงหวานๆหาผู้ชมกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีนักลงทุนทุกท่านค่ะ
อ่าได้แล้วมาแล้วนะคะ
มาแล้วนะ
ค่ะ
โอเค
อ่ามาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้วนะคะ
โทษทีค่ะ
อาจารย์ลินไตรมาสหนึ่งกันจบเสร็จสรรพไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอยากหาหุ้นงบดี เราใช้
ได้เลย
eFin Stock Pick Up ช่วยเราดีกว่า ช่วยยังไงดีคะ
ได้เลยค่ะพี่จอยนะคะ ตัวที่จะช่วยเราได้ดีที่สุดนั่นก็คือตัวฟังก์ชันสแกนเลย กดสแกนติ๊กเดียวนะคะ เสร็จสรรพเลยสำหรับหุ้นงบดีของเรานะคะ แต่จะยากนิดนึง
เอาเราไม่ต้องใส่เงื่อนไข ต้องใส่ไหมวันนี้
ต้องใส่ยากนิดนึงก็คือ
อ่าต้องใส่เหมือนเดิม
<laughs> ค่ะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ายากแล้วก็ทำไม่เป็นเนาะลองดูกันไปก่อนนะคะ ว่าเงื่อนไขงบดีเนี่ยน่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันฝั่ง Fundamental นะคะ เพราะว่า ratio ทางด้านการเงินเนี่ยแล้วแต่ว่าใครหรือว่านักลงทุนท่านไหนจะซีเรียสเรื่องอะไรเนาะอ่าเหมือนกับวันนี้เนี่ยลินก็เอาเหมือนกับภาพรวมเนี่ยมาสรุปให้ว่าการที่เราจะได้หุ้นงบดีหลังไตรมาสออกเนี่ยนะคะ
อืม
เราควรดูอะไรบ้าง
อืม
อันดับแรกเลยค่ะพี่จอย F score อ่าเรียนใส่ F score ไปนะคะ มากกว่า หก นะ ค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่าเกรด F score เนี่ยเป็น ratio ทางด้านการเงิน เก้า ข้อ ที่สามารถวัดวัดได้แล้วว่าบริษัทเนี้ยมีงบการเงินที่แข็งแกร่งนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อาร์ โอ เอ เรื่องเงินสด เรื่องการบริหารหนี้อ่าเรื่องอ่า asset turnover ratio เก้า ข้อนี้จะเป็น ratio ที่มีนัยสำคัญอยู่แล้ว นะคะ การที่ลินใส่ F score มากกว่า หก หมายความว่าบริษัทนี้ทำอะไรได้มากกว่าครึ่ง
อืม
เพราะคะแนนเต็ม เก้า อ่า หก ขึ้นไปอ่ะมากกว่า หก ก็คือ เจ็ด แปด เก้า เลย เพราะฉะนั้นลินจะคัดเฉพาะบริษัทที่เกรดค่อนข้างสูง อ่า ถัดมาเลยนะคะ ลินก็จะใส่ตัว G score อันเนี้ยนะคะต้องบอกว่า G score เนี่ยเป็นการวัดความ growth เมื่อเทียบกันกับบริษัท กับกลุ่มหมวดอุตสาหกรรมเดียวกัน อย่างเช่นพี่จอยจะ ค้นหาหุ้นที่ขายบ้านอสังหาก็ต้องวัดกับกลุ่มอุตสาหอ่าอสังหาเหมือนกัน เอาอสังหาทุกกลุ่มมารวมกันแล้วปุ๊บ ขีดเส้นกลางค่าเฉลี่ย หุ้นที่เราจะสแกนเนี่ยคือทำอะไรได้มากกว่าค่ากลาง อ่าเพราะฉะนั้นมีการเติบโตมากกว่ารายได้ดีกว่า มีการ ลงทุนดีกว่าอ่าเราก็จะมองเห็นการเติบโตต่อเนื่องไปถึง
อืม
Q สอง ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นลินจะวัดความเติบโตด้วย G score เนี่ยคะแนนเต็ม เจ็ด อ่าลินเอา ห้า ขึ้นไป เพราะฉะนั้นจะเอาบริษัทที่แบบพลิกๆจริงๆ แล้วทำได้สวยๆเลย นะคะ ซึ่งนักลงทุนเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนค่าได้นะ บางคนบอกอู้เกรดสูงเกินไป ขอแบบกลางๆไปหาสูงอย่างเงี้ยอาจจะลดเกรดลงมาได้ แต่ให้เข้าใจว่าคะแนนของ G score เนี่ยเต็ม เจ็ด F score เนี่ยเต็ม เก้า อ่าโอเค
อืม
ถัดมาเลย บริษัทที่เรากำลังจะค้นหาเนี่ย แน่นอนแหละสิ่งที่เราอยากได้ทั้งหมดเลยก็คือกำไร อ่ากำไรนะคะ ลินจะใส่ตัว net เปอร์เซ็นต์ net profit growth เข้าไป เทียบกันแบบ คิว โอ คิว วาย หนึ่ง quarter ก็คืองบออกป้าง เทียบเลย Q One ปีนี้กับ Q One ปีที่แล้วมัน growth ไหม เราจะคัดเอาเฉพาะตัวที่
อืม
growth เท่านั้นนะคะ ลินใส่เข้าไป สอง เงื่อนไขค่ะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ net profit growth กับ net profit growth ธรรมดาที่ไม่มีเปอร์เซ็นต์ด้านหน้า ทำไมเราถึงต้องใส่เปอร์เซ็นต์กับไม่เปอร์เซ็นต์
อืม
ในในเมื่อมันเหมือนกันอ่านักลงทุนหลายคนอาจจะมีคำถาม
ค่ะ
การที่ลินใส่เปอร์เซ็นต์กับไม่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ มันหมายความว่าสมมติพี่จอยขายของได้เยอะๆ บริษัทลินขายของได้เยอะๆ การขายของได้เงินเยอะ มันไม่จำเป็นว่าต้องขายจำนวนเยอะ
อืม
อ่า เหมือนถ้าลินขายของได้เยอะๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องได้กำไรเยอะเหมือนกัน ลินอาจจะขายของโละอะโละอ่ายกเข่งไปเลย ขายออกได้จำนวนชิ้นเยอะนะ แต่ว่าเงินได้น้อย เพราะเราขายโละขายเหมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะแต่เมื่อเทียบกันลินอาจจะขายของได้ชิ้นเดียวก็ได้
อ่า
แต่ว่าชิ้นนั้นอาจจะเป็นชิ้นพรีเมียมมากๆนะคะ
ค่ะ
การใส่เข้าไปสองเงื่อนไขเนี่ย ก็เลยเป็นการวัดว่าบริษัทเนี้ยมีกำไรดีแล้วคิดต่อหน่วยอ่ะมันดีขึ้นด้วยนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันดีขึ้นด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆ และเราก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสก็คือตัว ดีอี
นี่ หนี้สินต่อทุน
อ่าหนี้สินใช่ค่ะหนี้สินมันต้อง
อืม
decrease decrease ก็คือปรับตัวลดลง บริษัทไหนที่สามารถทำให้หนี้สินลดลงได้ในสภาวะแบบเนี้ยอ่าเราก็ถือว่าบริษัทนั้นค่อนข้างที่จะบริหารงานได้ดี
อืม
เก่งนะอ่าเราก็เลยเอาเงื่อนไข decrease เข้ามาด้วยนะคะสำหรับ ดี อี เนาะส่วนอีกหนึ่งเงื่อนไขนะคะ นั่นก็คือตัว อาร์ โอ อี นะคะ เป็นกำไรเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นอ่าเรียนใส่เข้าไปมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ เอากันไว้หน่อยนะคะ
<chuckles>
ถ้าเราใส่แค่นี้นะ มันเป็นปัจจัยพื้นฐานอยู่แล้วแหละนะคะ เราสามารถสแกนแล้วก็พี่จะเห็นหุ้นเพียบเลยนะคะ แต่ว่าลินมีตัวคัดกรองตัวหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้พูดถึงก็คือเอาเส้นค่าเฉลี่ยเข้ามาด้วย
อืม
ถ้าเราไม่เอาเส้น
ขอใส่เทคนิคเข้าไปนิดนึง
อ่า ถ้าเราไม่เอาเส้นค่าเฉลี่ย พี่ก็จะเห็นว่าหุ้นงบดีแต่กราฟดิ่งลงเหวเลย
อ่า <chuckles>
<laughs> บางตัวงบดีแต่ยังไม่ฟื้น เพราะว่าหุ้นบางตัวเนี่ยนักลงทุนอาจจะยังไม่ได้สนใจ
อืม
อาจจะก่อนหน้านี้เราเห็นมันลงแรงอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้สนใจเนาะ พองบเขาดีและยังเรียกความเชื่อมั่นกลับมาไม่ได้
อืม
นะคะ เราก็เลยขอ ใส่เส้นค่าเฉลี่ยไปนิดนึงอ่าอาจจะได้หุ้นงบดีแล้วกราฟยัง run trend อยู่ในภาพแนวโน้มขาขึ้นนะคะ
อืม
ลินก็เลยใส่ตัวเส้นค่าเฉลี่ย สิบ มากกว่า ยี่สิบ ไป อ่าพี่อาจจะใส่แบบ สิบ มากกว่า สิบห้า ก็ได้แล้วแต่เทคนิคนะคะ แต่ลินอยากได้แบบ run trend ไประยะหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะเสียววาร์ปนะคะ เพราะว่างบออกปุ๊บนะคะ
<laughs>
กราฟดีหรือเปล่า เราจะเป็นต้นเทรนเราจะเสี่ยงไปไหมนะคะ เราอาจจะหางบดีได้หา growth ได้ แต่คำว่า growth เนี่ยมันอาจจะหมายความว่ายังขาดทุนอยู่ก็ได้นะ แต่ขาดทุนน้อยลง
อืม
อ่าคำว่า growth ก็คือถ้าขาดทุนน้อยลงมันก็ถือว่า growth นะคะแต่ว่าถ้าเราเลือกหุ้นที่ขาดทุนน้อยลง ความเสี่ยงก็จะมากกว่าแบบ growth แล้ว growth อีกอ่ากำไรมากกำไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเพราะฉะนั้นลินก็เลยใส่ตัว
ค่ะ
อี เอ็ม เอ เข้าไปด้วยนะคะ แล้วกดสแกน จะเหลือหุ้นนี่เลยนะคะ หุ้นที่ติดมาอันนี้ลินสแกนแบบ all market เลยนะคะ จะได้หุ้นมาทั้งหมด เก้า ตัวที่งบดีและ
ค่ะ
กราฟเทคนิคยัง run trend อยู่ในภาพแนวโน้มขาขึ้น
อืม
นะคะ อ่าอันนี้เอา
คุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นความ
ค่ะ
เห็นความน่าสนใจของฟังก์ชันสแกนใน efin Stock Pickup หรือยังคะ
ง่ายเนาะ
คือช่วยเราย่นระยะเวลามาก ต้องบอกว่ามากมากทีเดียวในการทำการบ้านน่ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วเนี่ยคือแบบเก้าตัวเขาเนี่ยจะง่ายมากเลยนะกับชีวิต
ค่ะ
ก่อนตลาดเปิด
<chuckles>
คุณผู้ชมบอกว่าทำการบ้านก่อนตลาดเปิดทำได้จริงเหรอเนี่ยไงคะ เนี่ยอาจารย์ลินทำให้ดูด้วย
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูเลยว่าทำการบ้านก่อนตลาดเปิดเนี่ยง่ายมากเลย เดี๋ยวเราจะมีเวลากันชั่วโมงเสร็จๆกับหุ้นเก้าตัวก็ทำเลย อ่ะ เดี๋ยวพอได้มาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวอาจารย์ลินทำให้ดูทำไง
อ่า อ่า นี่ก็ดึงหุ้นตัวนั้นค่ะ สมมติตอนนี้ เก้า ตัวเนาะ เราได้มาคลิกซ้ายแช่ไว้ลากมาลงกราฟเทคนิคเลย
ค่ะ
เราก็จะเห็นภาพว่า เฮ้ย กราฟเนี่ยงบดีไม่พอยัง run trend อยู่ในภาพแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ อ่าลักษณะประมาณนี้นะคะ
อืม
ถ้าเราไม่ใส่ อี เอ็ม เอ เลยเนี่ย พี่อาจจะได้หุ้นงบดีแต่กราฟขาลง บางคนอยากได้แบบนั้นก็เอา อี เอ็ม เอ ออก เอาเงื่อนไขข้อสุดท้ายเมื่อสักครู่ออกนะคะ
อืม
สิ่งที่มันง่ายก็คืออย่างที่ลินบอกว่าเราสแกนหุ้นที่กำไรเติบโตเห็นไหมคะ เมื่อเทียบกันแบบ คิว โอ คิว วาย ก็คือ Q One ปีนี้เทียบกับ Q One ปีที่แล้ว เราจะเห็นว่า Q One ปีนี้มัน growth อ่า เหมือนนะคะ หุ้นนะคะ ซี เอ แซด เนี่ยนะคะ ปี สองศูนย์สองหนึ่ง เนี่ยกำไรอยู่ที่ สี่ ล้าน อ่า ปีนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าสอง ล้าน
อืม
นี่คือความ growth และความง่ายของการค้นหาหุ้น โดยการใช้ฟังก์ชันสแกน อ่า ลักษณะแบบนี้แหละ เราก็จะเห็นว่า อุ้ย มัน growth แล้วนะ แล้วงบมันดีด้วยนะ มี ratio ทางด้านการเงินที่น่าสนใจนะคะ อีกตัวนึงนะคะ ยกตัวอย่าง สองสาม ตัวเนาะ ก็จะมี C-Face ค่ะ C-Face ตัวนี้ก็ growth เหมือนกัน เห็นไหมคะ ก่อนหน้านี้เกือบขาดทุนนะ
อืม
นะคะ คาบเส้นมากนะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ
<chuckles>
สองจุดสองหก ล้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวช่วยค่ะพี่จอย ถือว่า
อืม
เอ่อ เอ่อ ช่วยในการค้นหาหุ้นคัดออกมาเลย โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งไล่หา นะคะ อยากได้ ratio แบบไหนเราใส่เข้าไปเลย ต้องบอกว่า ratio ทางด้านการเงินมันมีเยอะนะ ไม่ว่าพี่จะซีเรียสเรื่องเอ่อ dividend บางคนบอกอยากได้หุ้นที่ต้องปันผลน่ะสองปีต่อเนื่องต้องปันผลมากกว่า
อืม อืม <chuckles>
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเราสามารถใส่ได้เลย
อืม
ลินเคยเห็นนักลงทุนใส่แบบ dividend มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบโอ้โห
<laughs>
ในสภาวะแบบนี้ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้หมดเลย เราไม่ได้มีกั๊กค่าว่าคุณควรใส่เท่าไหร่
อืม ค่ะ
แต่พอสแกนแล้วอ่ะมันจะติดหุ้นไหม อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง อ่า
เออ
อันนี้คือเยอะมากๆค่ะสำหรับ ratio ทางด้านการเงินเราจะได้
ค่ะ
สะดวกสบายค่ะพี่จอย ส่วนเราได้หุ้นมาแล้วเราค่อยมาคัด บางคนอยากเอากราฟผสมงบ
อืม
อ่า ก็คอยดูว่าอ่ะงบดีแล้วแหละ กราฟมัน rebound ไหม กราฟมัน sideway หรือเปล่า กราฟมันรอระเบิดรอบใหม่ไหม อะไรเงี้ย เราอาจจะต้องวิเคราะห์ต่อยอดทางด้านของกราฟเทคนิคเพิ่มเติม
อ่าอันนี้ก็ไปฝึกกันด้วยนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญคือพอเรารู้เรื่อง fundamental รู้เรื่องกราฟแล้วใส่เรื่องการสแกนทำการบ้านเข้าไปนิดนึงเพราะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเราอะจะหาให้คนอื่นหาปลาให้เราทุกวันมันก็มันจริงๆมันก็ได้แหละแต่ว่าจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถหาปลาได้ด้วยตนเองและที่สำคัญก็คือถูกจริตกับเราด้วย
อ่า
จารินเกริ่นมานิดนึงแล้วว่าถ้าเราอยากได้หุ้น dividend หุ้นปันผลสูงๆเราก็ทำได้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้า
ใช่
เอฟ ซี ที่ต้องการหุ้นปันผลเอาสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไหม
โอ
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเอากำลังสวยๆหน่อยเอากำลังสวยๆหน่อยแล้วเดี๋ยวให้จารินช่วยบอกเราทีว่าเราจะต้องใส่
้ ได้
condition ใส่เงื่อนไขอะไรในการสแกนหาหุ้นปันผล้
โอ
สัปดาห์หน้าวันจันทร์หน้า
สบายมากเลย เราสามารถคัดได้เลยค่ะพี่จอยว่าอุ้ยอยากได้หุ้นที่ปันผลสูงๆแล้วใกล้ปันผลด้วย
ห้าม ค่ะ นี่นี่ไง
อ่าเหมือนพี่จอยอยากได้เลย
นี่ไง
แล้วก็ปันผลในอีกสิบวัน
<chuckles>
ถือไม่ถึงหนึ่งเดือน อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเห็นไหมจันทร์หน้าห้ามพลาดเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันสำหรับฟังก์ชันสแกนหาหุ้นปันผลที่คุณผู้ชมชอบมากๆนะคะวันนี้ขอบคุณจารินมากๆค่ะ
คือมีหมดเลย ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่จอย
สวัสดีค่ะ